สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ในเดือนกันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอมินพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ไพ่ขยายนะคะ ใบนี้ขึ้นมา หมออยากจะบอกนิดนึงว่าราศีกันย์บางท่านอาจจะยังถือความรัก ถ้วยนี้คืออารมณ์นะคะ คือความรัก นะหมอมินว่านะคะคุณถือความรักอยู่ในมือเหมือนเหมือนถือใครไว้อยู่ในมือนะคะ ตรงนี้เป็นความรักแท้ของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม แต่ที่ผ่านมาดูเลย นะคะ การขา The Tower คุณไปจับได้โป๊แตกหรือไม่ความรู้สึกมันพังมากอะนะคะสามดาบเนี่ยเป็นรักสามเศร้านะคะบางคนสามดาบนี้อาจจะเป็นการพูดจาทิ่มแทงใจกันได้ด้วยนะ หรือ เราเข้าไปในสามเศร้าผู้อื่นนะคะ โดยที่เราไม่รู้ก็ได้ แต่ตอนนี้หมอมินว่าถ้าคุณรู้คุณอยากมูฟแล้วนะ หรือเขาดึงใครเข้ามาเป็นรักสามเศร้าของเราทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจมากมายเลยค่ะ มาดูกันไพ่นางฟ้าใบนี้กระโดดออกมาก่อนเลยค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะนะคะไพ่ใบ มันบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ New Love นะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ก็ได้ตรงนี้นะคะ มาดูใบแรกของคุณเลยหนึ่งถ้วยขึ้นมา การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเอง หมอมินว่าบางท่านนะคะ ตัดสินใจแล้วที่จะมูฟออกมาในความสัมพันธ์ที่ทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราสะเทือนใจตรงนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยรอใครก็ได้ แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณเริ่ม ที่อยากจะมูฟไปข้างหน้าหรือความรักหกไม้เท้าอย่าลืมนะคะ บางคนคบกับใครมานานแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันต้องเจ็บปวดและเสียใจนะคะ มีคนที่ทิ่มแทงความรู้สึกของคุณก็ได้นะ Wheel Wheel of Fortune ความหมายของหมอมินคือ บุญธรรมกรรมแต่งถ้า คนไหนมันไม่ใช่สำหรับเราหรือ ไม่ใช่สำหรับกันและกันแล้ว มันถึงเวลา The World คือไพ่ Complete ไพ่ Major ใบสุดท้าย นะคะ ที่กงล้อและโชคชะตามันต้องหมุนให้เราจบบางอย่าง เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ตรงนี้ ไพ่หนึ่งดาบนี้คือความชัดเจนของคุณตั้งธงกับตัวเองแล้วคุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลง เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ที่ผ่านมาหมอไม่รู้ว่าใครถูกเทหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ จบกระทันหันก็ได้นะ ไพ่ตรงนี้ เดี๋ยวหมอมินขอดูที่ผ่านมานิดนึง ราศีกันนะคะ อาจจะคุยหรือดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์สตากุมลัคนากุม เมษลัคนาเมษนะคะ คนต่างชาติได้ด้วยเนาะ หรือคนที่มีอีโก้นะคะ คนมีทิฐิหน่อย นะคะ แล้วก็ ห้าดาบ เจ็ดไม้เท้า The Judgment นะคะ The Wheel of Fortune หกดาบ เดทพิจิกลัคนาพิจิกนะ สองเหรียญ สี่เหรียญ สี่ไม้เท้า นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ เอ่อ บางคนนะคะ พูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว หรือไม่ก็อยู่กันเป็นแฟนแล้วก็ได้ เขาดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์คนใหม่ๆนะคะ ตรงนี้แต่คุณเชื่อไหมบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะ คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นวิบากของเราหรือเปล่านะคะ ให้มันชดใช้ไปหมอว่าตั้งแต่วันนี้คุณจะจบบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ หมอมินเชื่อว่ากุศลผลบุญของคุณยังมีอยู่ บางครั้งทำไมเราต้องไปรู้ไปเห็นหรือไปจับได้ไปโป๊แตก เขาอาจจะให้คุณรู้ว่าคนคนนี้ที่คุณคบเนี่ยนะเขาไม่ค่อยจริงใจกับเรา ไม่มีความซื่อสัตย์ หมอมินเชื่อว่าคุณมีแต่ให้หนึ่งเหรียญ ให้ใจ ให้ความรู้สึกแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองนะ อย่างน้อยก็คือความรู้สึกดีๆที่เราซื่อสัตย์นะคะ เป็นคิงถือถ้วยที่รักเขาอย่างเมตตากับเขา แต่แล้วเขาก็ไปเจอคนใหม่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ หมอมินว่าหรือความสัมพันธ์ใดที่มันไม่เคยชัดเจนนะคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะ move จากตรงนี้หกดาบ Wheel of Fortune อย่างที่หมอพูดไปตรงนี้นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนเวียนเปลี่ยน คนเราศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้ หมอมินว่ามันมีปัจจัยเรื่องเงินทองด้วย หรือบางคนความสัมพันธ์คุณพยายามแล้ว นะคะ ที่จะประคับประคอง แต่มันก็สุดแค่นี้หมอมินว่านะคะ บางคนปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นกำแพงหรือไม่ก็ถูกบล็อกความสัมพันธ์นี้ อืม เดทคือจบบางสิ่งบางอย่างนะ เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ การกลับมารักตัวเอง การให้ให้คุณให้ค่าตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะค่ะ อ่ะ มาดูกันปัจจุบันคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นมาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ บางคนคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ ธนูลัคนาธนู กุมลัคนากุมสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกราศีเมษลัคนาเมษ มีคนต่างชาติ ต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วย อืม ไนท์ถือดาบ โอ้ ควีนดาบ มีแต่ถือดาบใส่กันเลยทีเนี้ย ห้าถ้วย บางคนนะคะ เป็นเพราะว่าอาจจะมีอายุที่แตกต่างหรือทัศนคตินะคะ ชอบเอ่อพูดตรงเกินไปแรงเกินไปก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ออกมาก่อนนี้ อ่า ควีนถ้วย หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่เข้ามาเนาะ อืม เก้าดาบ Strength นะคะ Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The World โอ้ไพ่คุณกระโดดออกมาเลย The Fool สิบไม้เท้า นะคะ สามดาบ King ถ้วยนะคะ ตรงนี้ห้าเหรียญ ห้าดาบ หมอมินขอพูดถึงบางคนก่อนนะคะ หมอมินเห็นถ้าถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองที่นะคะ มีปัญหาเรื่องเงินแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา อันนี้ไพ่เห็นการขัดแย้งกันขึ้นมาด้วยนะคะ บางคนคุยกันไม่รู้เรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน ตัดกันไปด้วยอารมณ์ แต่ตอนนี้หมอมินว่าเขาเหงา เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ หมอมินว่าตรงนี้นะ ยังเสียดายคิดถึงนึกถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ ตรงนี้ แต่บางกรณีเนี่ยเป็นรักสามเศร้าจริงๆเลยค่ะ โดดออกมาเลยสามเศร้า นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนคนคนนี้เขาเหมือน The Fool นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้อยากจะผูกมัด ยังมองหาสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆตามตามไลฟ์สไตล์ The Fool อะค่ะ มีคนเข้ามาเขาก็ไป หมอมินว่าคุณน่าจะรู้และตกตะกอนความคิดน่าจะคิดได้ ทบทวนอะไรหลายอย่างนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินว่า อืม ปล่อยเขาไปนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้หมอพูดถึงคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอใครสักคนที่ไพ่ตีคู่ออกมาเลย พร้อมที่จะเข้าใจ เป็นความรักที่เรียนรู้ คนคนนี้อาจจะเคยเจ็บ เคยพัง เคยเสียใจมาก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่นึกถึงสิ่งเสียใจเรื่องเดิม เรื่องเก่าๆได้ด้วย อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือเดินทางใกล้ไกลหรือแม้ทำงานเกี่ยวกับรถ นะคะ อยู่ในองค์กรใหญ่ๆ สเต็นท์ได้ด้วยนะคะ หรือทำงานอาชีพอิสระตรงนี้ หมอมินส่องให้นะคะว่าถ้าคนที่มีประเด็น เขาเป็นยังไงบ้าง เขาไปได้ดีมีสุขไหม หมอเห็นไพ่เครียดขึ้นมา หรือเขาไปทำอะไร แต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อุ้ยไพ่กระโดดออกมาใบแรกเลย อ่า คุณบล็อกกันไปหรือเปล่า หรือถูกปิดกั้นมีกำแพงนิ่งเงียบกันไปไหม The Tower ขึ้นมาสองรอบแล้วนะ Queen ถือไม้เท้า เขาอาจจะไปดิวไปคุยกับเพื่อนเก่า คนในสถานที่ทำงานคนใกล้ตัวได้ด้วยนะคะ Queen ถือไม้ คือ Queen ถือไม้เท้าเนี่ย นะ แม่ไม้ก็ได้ พ่อไม้ก็ได้ สองไม้เท้านะคะ Hangman สามถ้วย อืม เด็กถือดาบไหน เขายังถามข่าวถามข่าวเรื่องของคุณอยู่ ยังแอบสืบแอบส่องอยู่นะคะ ถ้าคุณถามหมอตะกี้ว่า เออ หมอเพิ่งบอกไปว่าปิดกั้นมีกำแพงหรือโดนบล็อก แล้วจะส่องได้ยังไง อันนี้หมอก็พูดตรงๆนะคะว่า บางครั้งคือเอาง่ายๆเหมือนเขายังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรา เสิร์ชหาแต่ไม่รู้เจอไหมนะคะ หรือถามข่าวถามข่าวเรื่องของเราเริ่มอยากรู้อยากเห็นเริ่มอยากกลับมา เอาง่ายๆอยากกลับมาดูคุณนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูกันเนาะ ห้าถ้วย สิบถ้วย เขาอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หมอมินว่าใจลึกๆเขาก็เสียดายคุณนะทีเนี้ย คิดว่าคุณเคยทุ่มเทให้เขา เคยอบอุ่น เคยเติมเต็ม เคยเป็นสถานะแฟน ตอนนี้เริ่มมาส่องแล้ว เขาอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ห้อยต่องแต่งอย่างนี้คือไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ชัดเจนอะไรก็ได้นะคะ แต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะ หมอมินอ่านตามไพ่ของหมอเท่านั้น นะคะ ทีนี้มาดูบ้างคนที่คุณคบ คนที่คุณดิว หรือคนที่คุณคุย เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์บ้างนะคะ อ่า เก้าดาบ บางคนมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจอย่างที่หมอพูดนะ แต่มีคนเครียดอะ คิดเยอะคิดมากเลยเนี่ยในความสัมพันธ์ เจียเหรียญรอ อ่า มีคนนึกถึงคุณนะคะ คนเดิมๆ คนเก่าๆนี่แหละนึกถึงคุณ ใจลึกๆอยากคุยกับคุณนะ แปดไม้เท้า อยากคุยกับคุณนะคะ อยากให้คุณมาง้อหรืออยากมาง้อคุณ อยากจะ take action แต่รอโอกาสรอจังหวะนะคะ หมอขอตีไปคนที่มีตีตีประเด็นเรื่องคนที่มีปัญหาทัศนคติความไม่เข้าใจกันก่อนนะคะ อายุที่แตกต่างความไม่เข้าใจหรือคนที่อยู่ไกลได้ด้วยมีโอกาสนะคะ เขาอยากคุยกับคุณ เอาประเด็นนี้ก่อนนะ นะคะ เสียดายคุณนะ อืม หรือที่ผ่านมาเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณ นะคะ อยากปลุกสิ่งที่มันเคยห่างหายให้วนกลับมา หรือพวกคุณคนที่ปิดกั้นกันไป ความรู้สึกกันไป หรือบล็อกกันไปได้ด้วย นะคะ อืม ไพ่ควีนดาบหรือคนที่มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาด้วย นะคะ หมอมินว่าถ้าเกิดเขาอยากคุยเขาอาจจะ กลัวคุณไม่รับด้วยนะ เป็นควีนดาบนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นแฟนกันเป็นสถานะครอบครัว หรือคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องเงินทอง หมอมินว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน หรือไปแล้วไม่ไม่โอเคในไพ่นะคะ มีโอกาสที่อยากจะกลับมาทักทายคุณ แต่ก็กลัวคุณไม่รับกลัวคุณ ไม่เอา นะคะ โดยเฉพาะและเรื่องมีปัญหาความไม่เข้าใจได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่อยากจะกลับมาคุย คนนี้ค่อนข้างมีอีโก้หน่อยนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดหมอพูดเลยว่าคนโสดมีมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่ถูกชะตา New Love ขึ้นมาแล้วนะคะ คือมีคนใหม่คำว่าคนใหม่อาจจะมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเพิ่งจะคุยก็ได้นะคะสองไม้เท้าอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนที่คุณดิวกันเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ ถือลูกโลกอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ด้วยเป็นคนที่เดินทางบ่อยที่หมอพูดไปแล้วคนที่ค่อนข้างคิดเยอะด้วยนะคะ คิดเยอะคิดมากอืมเป็นคนที่ฐานะทางการเงินการงานดีเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้อาจจะทางสายเพื่อนหรือเป็นคนเดิมๆที่คุณเคยดิวเคยคุยหน้าเดิมๆมีโอกาสได้ด้วยอยากกลับมาคุยใหม่ อันนี้เป็นการเริ่มต้นคุยนะคะอ่า ทีนี้หมอขอดู ความสัมพันธ์ใน ในเดือนกันยาปักหลังเป็นยังไงของราศีกันลัคนากันนะคะ ใบแรกห้าถ้วย เอ่อนะคะหมออ่านตามไพ่เนาะบางคนถ้าคุณหลุดไปแล้วนะคะก็คือการเริ่มต้นใหม่ของคุณก็คือการรักตัวเองอย่างที่ไพ่บอกนะคะ บางคนยังเศร้ากับอดีตยังคงคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆหรืออาจจะคิดถึงยังตัดใครไม่ขาดก็ได้ไพ่ตรงนี้บอกว่าถ้า อืมไพ่บอกให้รักตัวเองนะคะไพ่นางฟ้าใบนี้กระโดดออกมาเลยของคุณใบแรก นะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนเดิมกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ด้วย อืมอยู่ที่โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะโชค โชคชะตาขึ้นมาเลยพรหมลิขิตนะคะวิวขึ้นมาเลย อ่าใบต่อมาหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งเหรียญอ้อมีแต่หนึ่งขึ้นมาการเริ่มต้นใหม่ กับตัวเองคิงถ้วยไนท์ถือถ้วย อ่าวิว อันนี้หมอพูดเลยเนาะพูดตามไพ่เลย ถ้าท่านไหนเนี่ยบุญ นะคะบุญทำกรรมแต่งที่ยังไม่หมดจากกัน อาจจะมีโอกาสที่ได้วนกลับมานะคะ มาคุยกันหมอเห็นไพ่มีคนที่อยากคุยกับคุณด้วยเป็นคนเดิมๆ อันนี้จติกชาวตุลลัคนาตุลหมอมินไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วย นะคะ หนึ่งดาบ The Empress Emperor นะคะ Strength The Death อืมนะคะสองถ้วย กรณีบางท่านหมอพูดเลยว่าคุณจบแล้วคุณพอแล้วคุณเคลียร์กับความรู้สึกตัวเองแล้วคุณจะหลุดตรงนี้หมอมินว่าคุณจะได้เจอใครเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ มันขึ้นมาหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะหมอพูดไพ่กระจุกรวมตัวทุกใบหมอจะอ่านทุกใบเนาะ นะคะราศีกันคงจะไม่ใช่ปัญนะคะประเด็นเดียว นะคะ แล้วคงไม่มีใครมาคิดเหมือนราศีกัน <laughs> ทุกคนถูกไหมคะราศีกันมันเยอะหมอก็จะอ่านตามไพ่เท่านั้น นะคะบางท่านเนี่ยตัดสินใจและเดทนะคะจบละมูฟละไพ่ตกตรงนี้นะคะคุณมูฟออกมาจากความสัมพันธ์ใดที่มันทุกข์ใจมันไม่ชัดเจนคุณเหนื่อย นะคะหมอมินว่าคุณจะได้เริ่มต้นดิวได้คุยกับใครใหม่ๆเป็นเพราะพรหมลิขิตหรือจักรวาล The World นะคะจะดึงคนคนนี้เข้ามาหาคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนนะคะตรงนี้ นะคะเป็นการเริ่มต้นคุยที่เริ่มต้นคบนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับคุณและวาสนา แล้วก็คนที่ศีลเสมอเราถูกไหมคะตรงนี้แต่บางกรณีนะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะที่บางคนจะกลับมาง้อคุณ กลับมาพูดกลับมาทักทาย นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจคุณแล้วว่าคุณจะเอายังไงคุณชั่งใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วที่ผ่านมา คุณจะไม่หลอกตัวเองอย่าลืมนะคะการรักตัวเองเขาหลอกเราแล้วเราอย่าหลอกตัวเอง นะคะการกลับมาบางคนอาจจะกลับมาเพราะว่า คุณเป็นคนที่รักและมั่นคงกับเขาซื่อสัตย์กับเขาบางคนกลับมาเพราะเรื่องเงินทองก็ได้ที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะคุณเป็นเอ็มเพรสที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณจะมีเหตุผลของคุณมากขึ้น นะคะคุณชั่งใจเห็นไหมคะมือนึงถือดาบมือนึงถือตาชั่ง เราใช้แต่หัวใจก็เจ็บเราจะใช้ทั้งความคิดควบคู่กันไปตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ นะคะหมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าราศีกัน หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งดาบ ห้า ห้าถ้วยอืม The Death นะคะ สิบถ้วย แปดไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเป็นหกดาบ หมอพูดเลยนะคะว่า คุณจบแล้วคุณพอบางสิ่งบางอย่างถึงเวลาที่คุณจะ move on จากอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ชัดเจนกับตัวเรานะคะมันว่างเปล่าสำหรับเรา นะคะตรงนี้คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหมอมินว่าอาจจะได้มีโอกาสได้พูดได้คุยหรือเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆที่เขาอาจจะมาพร้อมกับความอบอุ่นและเติมเต็ม ให้กับเราหรืออย่างน้อยถ้าเราเป็น แม่หรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวเราก็ยังมีลูกหรือยังไงเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่อบอุ่นตรงนี้นะคะหมอมินเชื่อว่า คุณอยู่คนเดียวคุณอยู่ได้นะคะ รอโชคชะตารอพรหมลิขิตคนที่ใช่ดีกว่าที่ผ่านมาขอให้มันเหมือนโอ้นะคะ มัน move on จากสิ่งที่ไม่โอเคบางสิ่งบางอย่างมันจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะแต่บางกรณีหมอมินเห็นมีการทักทายกลับมาของคนเดิมๆทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณการตัดสินใจของคุณมากกว่า นะคะ อืมขอบคุณมากมายชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ หมอนะคะ ไอ ดี ใหม่นะคะอยู่ใต้คลิปนี้ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ แต่คนที่แอดเข้ามานะคะคือหมอบอกนิดนึงว่า เออหมอไม่อยากเข้ากลุ่มนะคะอย่าแอดมาขอเข้ากลุ่มนะคะแอดแล้วดึงหมอเข้ากลุ่มอย่างนี้ไม่เอานะคะ ตรงนี้นะทุกคนนะคะ ไลน์เนี้ยก็คือคนที่เขามีความทุกข์เขาร้อนใจนะคะ อยากติดต่อมาพูดมาสอบถามการดูดวงมากกว่า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ